สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใบคาชะนีมีกล้ามนะคะ วันนี้ใบคาจะมาพาเพื่อนๆออกกำลังกายที่บ้านแบบบูบูมันๆ cardio ยี่สิบห้า นาที ไปกันเลย เริ่มจากการวิ่งเหยาะๆค่ะ สามสิบ วิ พยายามยกเข่าสูงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็วิ่งบนปลายเท้าค่ะ เอามืออย่างนี้ก็ได้ สิบ วิแล้ว warm up นะคะ ให้น่องของคุณเนี่ยได้ใช้ เขาจะได้ไม่เกร็ง อีก ห้า วิ ห้า สี่ สาม โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าแรกนะคะ ต่อยขวาซ้าย ไป หนึ่งนาทีค่ะ ขวาซ้าย ช้าๆก่อนนะคะ อันนี้คือ warm up ไม่ต้องรีบนะคะ ตอนที่ต่อยนะคะ คิดว่าต่อยหน้าเพื่อนค่ะ คนที่เราไม่ชอบ เอ้ยไม่ใช่ ต่อยระดับสายตานะคะ ยี่สิบวิแล้ว เกร็งท้องด้วย ฮึบ ดีมากเลย ไป อีกสิบห้าวิออกแรงจากหัวไหล่นะคะ ทึบทึบ ออกเสียงด้วย อีกสิบวิค่ะ ฮึบฮึบ โอเค เปลี่ยนท่าได้ ท่าต่อไปนะคะ เราจะวอร์มขานะคะ เตะไปข้างหน้า แล้วดีดกลับค่ะ ไป สลับซ้ายขวา ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งนาทีนะคะ โอ้ ท่านี้นะคะ เป็นการใช้ hamstring ที่สุดยอดมากเลย คุณจะ feel นะคะ ขาด้านหลัง มือก็ไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ฝึก balance ปึ๊บ อ่า ท่านี้นะคะ เหมือนกับเราเตะพาหมากอะไรอย่างนั้นนะคะ ไปอีกสามสิบวิค่ะ ปึ๊บ อย่าลืมสลับขานะคะ จึ๊บ หายยี่สิบวิ ไม่ต้องรีบนะคะ โอน เน้นให้รู้สึกว่าส่ง กล้ามเนื้อ hamstring นะคะ โอเค ครั้งสุดท้ายค่ะโอเค อ่าตอนนี้กล้ามเนื้อของเราก็เริ่มจะ มี เลือดเข้ามาบ้างแล้วนะคะเราไปที่ท่าต่อไปกันเลย นะคะ ต่อยซ้ายขวาสลับกันนะคะไปข้างๆ ไปซ้ายขวาอันนี้นะเป็นหนึ่งนะคะโดยการ เนื้อ obliques นะคะ ซ้ายขวา ฮึบ ซ้ายขวา เกร็งท้องเยอะๆนะคะท่านี้จะได้หน้าท้องเยอะมากเลยซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่าถ้าไม่เกร็งท้องเนี่ย แสดงว่า ยังยังไม่โดนนะคะลอง ท้องเพื่อ ตัวนะคะ จึ๊บ อีกสามวิ สุดท้าย พักนะคะหนึ่งนาทีวิ่งเหยาะๆ เห็นไหมคะว่า cardio เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง วิ่งลู่เสมอไปนะ อยู่บ้านก็ทำได้ ไม่น่าเบื่อด้วย วิ่งเหยาะไปเลยหนึ่งนาที ช่วงบนอย่าลืมขยับไปด้วยนะคะ จะได้ warm up ไปด้วย อีกครึ่งนาทีนะคะ อีกสิบห้าวิ อ่าลองวิ่งเร็วขึ้น อีกแปดวิเจ็ดหกห้าสี่ สอง หนึ่งโอเค หมดเวลาค่ะ อยู่บนปลายเท้าก่อนนะ เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะ เราจะ เตะไปข้างๆนะคะ ท่านี้ไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าเน้นฝึกการทรงตัวด้วยอย่างนี้ปุ๊บ เป็นหนึ่ง นะคะ เปลี่ยนข้าง เตะข้างๆปุ๊บเป็นสองนะคะเตะไปเลย ปุ๊บ Footwork จะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เหมือนเราอยู่บนปลายเท้านิดนึง ปึ๊บ นะคะ เป็น cardio ที่สนุกมากเลย อีกครึ่งนาทีค่ะ เริ่มเหนื่อยหรือยังเพื่อนๆ ยี่สิบวิค่ะ ปึ๊บ ถ้าเกิดใครเตะได้สูงนะคะ เตะสูงๆเลย ถ้าเกิดใครที่เส้นตึงหน่อยก็ ต้อง เตะอาจจะไม่สูงมากนะคะ หมดเวลาอ่าทีนี้ท่าต่อไปค่ะ พักโดยการ บล็อกนะคะ ไม่ใช่ block and burn นะ เราจะบล็อกแบบนี้ บล็อกแบบนี้ เหมือน เหมือนเราทุบอะไรสักอย่างอะ ใช่ไหมทุบไป นะคะทุบไป ทุบไป เป็นการ ค่ะฮึบ อ่าทำไปเลยสามสิบวิค่ะ ฮึบ ชึบ ใครแยกประสาทเริ่มได้แล้วก็ เอาเท้าออกมาหรือจะไป ข้างหลัง ในฝั่งตรงข้ามกันก็ได้ นะคะ อีกสามวิ สองวิ หมดเวลาไปท่าต่อไปนะคะ เราจะเตะไปข้างหลังนะคะโดยการเหมือนกับถีบ ถีบข้างหลังค่ะสลับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา มองไปข้างหลังด้วยนะคะ การที่เรามองเป้าเนี่ย เราไม่เสีย balance นั่นเอง ชึบ อ่า ท่านี้ ทำแค่สามสิบวินะคะ โอเค ทีนี้เราก็ วิ่งเหยาะๆสิบวิ ถ้าใครรู้สึกวิ่งเหยาะๆเราชอบโกงก็เอามือออกมา นี้นะคะ อีกสิบวิ เร็วๆเลย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอเค พักกินน้ำได้หนึ่งนาทีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กินน้ำกันจนแค่จิบๆพอหายเหนื่อยเนาะ ต่อกันเลยท่าต่อไปนะคะ แต่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็กลับมาค่ะ สลับซ้ายขวาปุ๊บแล้วก็กลับมา เตะไปเรื่อยๆเลย สูงๆปุ๊บเห็นไหม ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ สลับซ้ายขวาฮึบ โอเค อีกครึ่งนาทีค่ะ อีกยี่สิบวิ สิบห้าวินะคะ รู้สึกหรือยัง แฮมสตริงเนี่ย ตุบๆแล้ว อีกสามวิค่ะ สอง สุดท้าย ฮึบ โอเค ไป วิ่งเหยาะๆ สิบห้าวินะคะ แกว่งแขนนิดนึง โอเค สอง หนึ่ง โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะบล็อกออกนะคะ เมื่อกี้เราบล็อกเข้าไปแล้วใช่ไหม เราจะบล็อกออกอย่างนี้ นะคะ บล็อกออก ฮึบ นะ ถ้า ไม่ต้องงงก็คือ เอ่อ เหมือนกับทุบ ทุบข้างๆอ่ะ นะคะ มันก็จะได้กล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่ง อย่างนี้ ฮึบ อ่า ในขั้นตอนแรกเรายังไม่ต้องขยับเท้าก็ได้นะคะ ฮึบ อืม ทำช้าๆจะแบบนี้ เอากำปั้นซุกไปแถวๆจักแร้นะคะ แล้วก็ข้างนี้อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ มือข้างนี้ดึงเข้ามา พร้อมกับที่มือข้างนี้ออกไปฟึบแบบนี้นะคะ อีกห้าวิ เก่งท้องฟึบ แรงๆอึชโอเค พอค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาต่อกันที่การเตะนะคะ เราจะเตะอย่างนี้ปุ๊บ แค่นี้นะคะ เป็นการ เป็น static stretching นะคะสำหรับเท้าขาเรา hamstring เรานะคะ ปุ๊บ เพราะว่า ท่านี้ก็ไม่ต้องออกแรงในการเกร็งกล้ามเนื้อมากเหมือนแค่เหวี่ยงขึ้นไปนะคะ เกร็งท้องนิดหน่อย การ cardio แบบนี้นะคะ จะช่วยให้เรายืดเส้นไปในตัวได้ด้วย โอเค อีกสิบวิค่ะ โอเค อีกทีหนึ่ง โอเค พอแล้วนะคะ คั่นแมทช์ด้วยการสควอตนิดหนึ่งพร้อมไหม จำได้ไหม เอามือออกมา แล้วก็ย่อลงไปเลย นะคะ สควอตไปเลยหนึ่งนาทีค่ะ อย่าลืม หายใจนะ ผ่านไปแล้วยี่สิบวิ โอเค เปลี่ยน คะอยากยืนกว้างขึ้น target ขาส่วนในค่ะ ต้นขาส่วนใน อีกสิบห้าวิเอง สู้ๆค่ะเพื่อนๆ หายใจนะ อีกสิบวิ เจ็ดวิ หก ห้า สี่ สาม สอง ทีเดียวอึช หมดเวลา วิ่งเหยาะค่ะหนึ่งนาที เหนื่อยมากเลยเนี่ยโหเห็นไหม ไม่ต้องซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้านก็ cardio ได้เยอะมากเลย หายใจทางปากได้นะคะ เป่าลมออก การวิ่งเหยาะคือการพักนะที่จริง แต่ว่า เราไม่ให้เราอยู่เฉยๆใช่ไหมก็ต้อง ทำอะไรนิดนึงจะได้ cardio หน้าจอ มันดับ โอเค โอเค กลับมาแล้วค่ะ วิ่งเหยาะพักจนเสร็จแล้ว หายเหนื่อยกันหรือยังเพื่อนๆ ถ้าหายเหนื่อยแล้ว เราต่อยกันต่อเลย อ่า ต่อยตรงนี้ นะคะ เหมือนท่าแรกเลย ขวาซ้าย นะคะ สามารถยืนเฉยๆก็ได้ หรือว่าจะ เหมือนกับ วิ่งๆไปด้วยก็ได้นะคะ ให้เล็งเป้าตรง ระดับสายตานะคะ หนึ่งนาทีค่ะ เกร็งท้องด้วยนะ หมัดลง ต่อยไปเรื่อยๆ โอเค ครบแล้วนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เตะข้างค่ะ เราจะเตะไปข้างๆนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ สลับขวาซ้ายค่ะ แล้วก็เดินกลับมา หนึ่ง สอง แล้วก็ยื่นซ้าย เห็นไหม หนึ่ง ย่ำขวา ย่ำซ้าย แล้วก็ ปึ๊บ เตะไปเลยนะคะ ปึ๊บ ท่านี้โอ้โห ฝึก balance หืม ขานี่แบบ สะพรึงอะ ไม่ใช่สะพรึงสิ ปะ ใคร advance หน่อยก็ นี่เห็นไหม ให้แบบ มันดูเท่ๆอะ พ่อแม่เดินมาเห็นก็แบบเออ ไม่ล้อเราอะไรเงี้ย โอ้ย อีกทีเดียว จูชโอเค วิ่งต่อ วิ่งเหยาะๆนะคะ หายใจ เป่าลม เห็นไหมเป่าไว้ เท่เลย โอเคเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาถึงท่า lunges ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ลงค่ะ ทำมือเหมือนแบกอะไรไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะหันข้างให้เพื่อนๆดูนะ ปึ๊บ เข่าไม่ควรเลยปลายเท้านะคะ แบบนี้ ปึ๊บ เน้นขาขึ้น เห็นไหมว่าขาขึ้น ไป ขึ้น ออกแรง อ่าอีกสิบวิค่ะ ห้า สอง อีกทีเดียว หนึ่ง โอเค เหนื่อยมากเลยเนาะ วิ่งต่อ หายใจนะคะ ต่อไปเราจะทำเป็น คอมโบนะคะ โดยการต่อยซ้าย ขวา เตะ อ่ะ เอาใหม่นะ ต่อยแขนที่อยู่ข้างหลัง ขวา ซ้าย เตะ แล้วก็วาง กลับมานะคะ ไป เตะสูงๆเลยเหนื่อยไหม ฟู่ออกเสียงด้วย ฟู่โอเค วิ่งค่ะ ท่าต่อไปนะคะ กลับมาที่เดิม ต่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อยเอาเท้าไปข้างหลังแล้วก็ตึ๊บตึ๊บเปลี่ยนข้างค่ะ อย่างนี้ ไป cardio ไหมล่ะ อีกสิบวิ พอ โอเค วิ่งเหยาะหนึ่งนาที ถ้าใครโกงหน่อยก็วิ่งย่อเหยาะ นะคะ ย่อเหยาะไปเลยก็คือ เหมือนยืนเฉยๆนั่นแหละแต่ว่าไม่ต้องหยุดนะ สเต็ปไป เสร็จแล้ว cool down กันเลยสามนาทีไป ทำมือไว้ข้างหน้าก้าวขาออกไปแล้วก็ย่อ โอเคกลับมาย่อ ย่อ นะคะ ย่อ นะคะตามนี้เลย ย่อ ฮู้ เมื่อยกันไหม ปึ๊บอย่าให้ล้มไปข้างหน้าหรือว่าไปข้างหลังนะอย่าให้ไงอย่าให้ไงอย่าให้ไงฮึบฮึบฮึบ โอเค ไป ข้อต่อไปค่ะ ทำอย่างนี้ แล้วก็ สไลด์ลงมาเลยแบบนี้นะคะ ดันมองซ้าย ฮู้ หายใจด้วย นะคะจะรู้สึกตรงนี้ โอเคมองขวาค่ะ กดลง ให้รู้สึกแสบๆซ่าๆเลยนะคะ โอเค ข้อต่อไปนะคะ ทำอย่างนี้ จะคอสลงมาแล้วนั่ง นั่งอยู่กับที่นะคะ เอาศอกของเรา ดัน เข่าออกไป แบบนี้ใช่ไหม ซ้ายขวาได้ไหม ดูสิ นี่แล้วก็ดันใครดันได้เยอะก็ ดันเยอะๆเลยนะคะ ถ้าใครดันได้น้อยก็ดันนิดเดียวเอาเท่าที่ไหวนะ โอเค ใกล้แล้ว หนึ่งนาทีนะคะก็มีความหมายค่ะ ทำไมมันนานจัง <laughs> อ่าอีกยี่สิบวินะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆอ่าถ้าใคร advance หน่อยใครเส้นยืดแล้วนะเอาศอกไว้ข้างบนนี้แล้วก็ชึบ นะคะ เปิดประตู อีกสิบวินะคะ ฮู้ มือไม้สั่นเลย โอเค ท่าต่อไปนะคะ เอามือมาข้างหน้า มือนี้ดันศอกไป มืออีกข้างหนึ่งนะคะ เอื้อมไปแตะท้องฟ้า โอ้โห เปิดไหล่นะคะ อู้ ขากลับมา ข้างนี้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็มองที่ปลายนิ้วโป้งค่ะ อ่า นั่นแหละ มันจะสบายมากเลย ข้างนี้ก็กลับจับเท้าไว้ได้ อู้ โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มา cardio กับ baika นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมติดตามกันแล้วก็ไปละ บ๊ายบาย